ที่เขาบอกว่าปลาไม่ได้หมักเลยนะคะ ใส่เกลือเฉยๆทำไมมันถึงอร่อยอย่างเงี้ย <laughs> มันอร่อยจริงๆดูดิ
พี่กินข้าวแซ่บ
ปลาที่โทปลาอย่างมาแซ่บแท้ปะเนี่ย
หมูย่างอกไก่พี่พี่
ปลาไม่อยากเชื่อไม่ได้ใส่อะไรจริงๆนะใส่เกลืออย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
มันอร่อยได้ไงอ่ะ
พี่ใส่หลายอย่างมันก็ยังไม่แซ่บหรอพี่
เออ ไม่อยากเนี่ย มากินเกือบทุกวันเลยนะคะ มันอร่อยมาก มันสดไง พี่เขาบอกว่าไม่ได้ใส่อะไรนะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวแล้วก็ย่างเลย เอ๊ะมันเกี่ยวกับยี่ห้อเกลือหรือเปล่าเนี่ย อร่อยมาก มาทานด้วยกันนะคะ ไก่นะคะ ไก่ต้องหมักก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้านนี้อร่อยมาก สูตรลับไหมเนี่ย
ไม่รับค่ะ
<laughs>
ห้ามเปิดเผยค่ะไม่รับค่ะ
ดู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 วิธีวิธีวิธีไอ้มัดมัดตอกเขาเรียกตอกเนาะ แล้วเราจะมาดูวิธีมัดตอกนะเดี๋ยวเอาไก่ใส่ครึ่งตัวนะ
ค่ะ
เอาขาลงก่อนนะ <laughs> แล้วก็เอาปีกทีหลังมันจะได้สวยๆ นี่มาดูวิธีมัดไก่
พี่ลงอะไรพี่
นี่ นี่สุดยอด
พี่ก็พี่
มาดูมาดูมาดู เดี๋ยวก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามากินกัน โอ้ยน่าทานมากเลย
ทำไมพี่ไม่เอาของลงบ้าง
อีกหนึ่งชั่วโมงสุกนะคะ ร้านอยู่ซอยจินตคามนะคะ ร้านชื่ออะไรคะ ส้มตำโคตรแซ่บ โอ้โห นี่นี่นี่ส้มตำโคตรแซ่บ ที่มันไม่ชัดเพราะว่าโดนควันปลานะคะ <laughs> นี่เจ้าของร้านคนสวยหันหน้ามายิ้มหน่อยค่ะ เอ๊ มาค่ะมาทานปลากับน้ำจิ้มรสเด็ด ไก่ย่างดึงหนังออกเรียบร้อยแล้ว ส้มตำน่าทานมากๆเลยอ่ะ อืม อือหือดู น่าทานมากเลย นี่ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเลย มาทานด้วยกันค่ะ อืม อร่อย ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ อืม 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 ร้อนๆเลย นี่ส้มตำ โอ้ยดูมะนาวสิเนี่ยก็ทำเป็นชิ้นๆมาให้เลย อืมน่าทานมาก มา มาทานด้วยกันค่ะ เรามาทานเนื้อปลากันนะคะ นี่จิ้มกับน้ำจิ้ม อุ้ยมาทานด้วยกันค่ะ น่าทานมากๆเลย